นี่สถานที่ไหว้พระ ด้านหน้าเป็นต้นชบาสีแดง ชบาสีแดงสวยๆ ตรงนี้เป็นสถานที่ขึ้นไปไหว้พระ จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ของศาสนาพุทธหรอก เป็นของศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่พอมีพุทธมาอยู่พุทธก็มาแม่เอาไปของตัวเองเอาพระพุทธเจ้ามาตั้งเฉยเลย <laughs> เนี่ย คนกำลังไหว้พระอยู่ ชาวพุทธไปไหนก็ไหว้พระตลอด